สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้กับ Kru Jubjang นะคะ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเศษส่วนและทศนิยมค่ะ คราวที่แล้วเราเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมไปแล้ว คราวนี้เราสามารถเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนได้เหมือนกันนะคะ มาดูตัวอย่างกันค่ะ ก่อนอื่นครูขอทวนก่อนว่า ตัวเลขหลังจุดทศนิยม คือตำแหน่งของทศนิยมนะคะ เช่นสมมติว่าตัวเลขหลังจุดมีหนึ่งตัวก็คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวเลขหลังจุดมีสองตัวก็คือทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวเลขหลังจุดสามตัวก็คือทศนิยมสามตำแหน่ง แล้วถ้าเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนี่ยก็ต้องเขียนแทนเศษส่วนได้ ส่วนสิบใช่ไหมคะ ถ้าสองตำแหน่งก็ต้องเป็นส่วนร้อย ถ้าสามตำแหน่งก็ต้องเป็นส่วนพัน การเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนเนี่ยง่ายกว่าการเปลี่ยนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะ มาดูกันค่ะ ข้อแรก ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวเลขที่เป็นเศษก็เขียนไว้เลยก็คือหนึ่ง ส่วนด้วยอะไรคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือส่วนสิบ ข้อสอง ศูนย์จุดสอง ก็คือสองส่วนสิบเหมือนกัน เพราะเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเนาะ ข้อสาม เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เขียนตัวเลขไว้ก่อนเลยก็คือสาม ส่วนเท่าไหร่คะ สองตำแหน่ง ส่วนร้อย แค่นี้เองค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไป สามจุดสี่ห้าเจ็ด เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือเท่ากับ เขียนตัวเลขก่อนเลยค่ะ เขียนตัวเลขทั้งหมดเลย สาม สี่ ห้า เจ็ด ส่วนด้วยทศนิยมสามตำแหน่งก็หนึ่งพัน ข้อนี้ทำเป็นจำนวนคละได้นะคะ ก็คือ สาม เศษสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนหนึ่งพัน ข้อนี้เดี๋ยวครูเขียนเป็นจำนวนคละเลยนะคะ ก็คือจำนวนเต็มข้างหน้าคืออะไรคะ สิบสอง เนาะ ตัวนี้เป็น สิบสอง เศษ เจ็ดสิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ เราสามารถเขียนเป็นจำนวนคละก็ได้เลย ข้อนี้ก็เหมือนกัน เดี๋ยวครูเขียนเป็นจำนวนคละเลยเนาะ เท่ากับ เก้าสิบห้า เศษเท่าไหร่คะข้างบน สี่สิบเจ็ด ส่วนทศนิยม สามตำแหน่งก็ต้องเป็นส่วน หนึ่งพัน เป็นไงบ้างคะ ก็จบไปแล้วกับการเขียนทศนิยมให้อยู่ในรูปเศษส่วนหรือจำนวนคละ ครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปลองทำดูนะคะ มี ห้า ข้อ ทำในกระดาษ เอ สี่ มีเส้นหรือไม่มีเส้นก็ได้นะคะ นำมาส่งครูในวันเปิดเทอม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ